สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์พร้อมใช้งานรุ่น เค เอช สี่หนึ่งหนึ่ง Core i5 สามสี่เจ็ดศูนย์ สามารถใส่ HDD หรือว่า SSD ได้สามารถเพิ่มได้ตามความต้องการได้เลย สินค้าที่ลูกค้าจะได้รับนะคะ จะมีคีย์บอร์ดเมาส์ LED แผ่นรองเมาส์ขนาด เจ็ดสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรสีดำ ลำโพงคอมพิวเตอร์ สองจุดศูนย์ LED ตัวรับ Wi-Fi USB Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะไบต์ หรือ ห้า กิกะไบต์ รายละเอียดของตัวสเปคคอมจะมี Core i5 สามสี่เจ็ดศูนย์ รองรับ DDR สาม เมนบอร์ด บี เจ็ดสิบห้า RAM แปด กิกะไบต์ SSD หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ PSU สี่ร้อย วัตต์ พัดลม CPU หนึ่ง เครื่อง พัดลมระบายความร้อน สอง เครื่อง เคสคอม และจอโค้ง ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ สินค้าชิ้นนี้นะคะจะระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีทำงานอย่างเงียบสนิทเลยค่ะ ครอบคลุมทุกการใช้งานในยุคปัจจุบันเลยนะคะ ดีไซน์ของตัวเครื่องจะเว้าโค้งด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขนาดของสินค้านะคะจะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากค่ะ ประหยัดพื้นที่ดีมากๆเลยนะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะเหมาะกับการเล่นเกมและทำงานได้เป็นอย่างดีทางร้านแนะนำเลยค่ะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ